ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอะตอมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆค่ะเรามาต่อกันที่สระอึสระอือมีตัวสะกดกันต่อนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะฝึกผันเสียงในกลุ่มของอักษรสูงกันค่ะ เด็กๆจำอักษรสูงได้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้างมีพยัญชนะอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกัน ใครนะคะที่จำคำสอนที่คุณครูบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วได้นะคะ คุณครูบอกว่าสระอึ กับสระอือนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันจำได้ใช่ไหมคะสระอึนั้นจะมีก้อนอึส่วนสระอือนั้นจะมีสองขีดอันนี้คือความต่างในเรื่องรูปร่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะคะเสียงเนี่ยมันจะมีความคล้ายกันนิดนึงค่ะแต่ต่างกันตรงไหนคะสระอึเป็นสระเสียงสั้นส่วนสระอือเป็นสระเสียงยาวเวลาที่มีตัวสะกดนะคะมาตามท้ายสระอึสระอือเนี่ยนะคะสระอึนั้นก็ยังคงรูปเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะส่วนสระอือค่ะด้านบนยังคงเหมือนเดิมแต่ที่หายไปคืออะไรคะ ใช่แล้วออ่างใช่ไหมคะพี่ออ่างจะหายไปค่ะแล้วมีตัวสะกดมาตามหลังได้เลยนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันสักนิดนึงเนาะว่าเด็กๆนั้นยังประสมคำสะกดคำได้หรือเปล่านะคะรวมไปถึงผันวรรณยุกต์กันด้วยเนาะมาแต่ตอนนี้ตามธรรมเนียมเดิมของเราค่ะเราจะต้องมา บริหารสมองกันก่อนใช่ไหมคะ step เดิมของเราเลยค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะ step เดิมของเราก็คือตบมือตบโต๊ะตบมือตบโต๊ะสลับกันไปแบบนี้นะคะประกอบกับบทกลอนระฆังดังง่างง่างนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาบริหารสมองกันเลยค่ะ ระฆังดังง่างง่างของใหญ่กว้างคลางหึ่งหึ่งกลองหนังดังตึงตึงตีกระดึงดังกลิ่งกลิ่งนักเลงร้องเพลงพลางตรงหน้าต่างไขว่ห้างหยิ่งเอาหลังนั่งเอียงอิงมือถือฉิ่งตีดังดังเด็กๆอย่าไหลหลงดูเรื่องกงกอกาบ้างดูไปตั้งใจฟังเบื้องหน้ายังจะว่ากด ได้ไหมคะเด็กๆเด็กๆลองฝึกดูนะคะตอนนี้เราทำกันมาสามคลิปแล้วนะเพื่อเด็กๆจะลองตบมือตบแตะไปกับคุณครูได้พร้อมๆกันก็จะยิ่งดีเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสระอึ และสระอือกันสักหน่อยนะคะเด็กๆเด็กๆจำได้แล้วนะคะว่าตัวไหนคือสระอึตัวไหนคือสระอือ เดี๋ยวเรามาทบทวนสระอึมีตัวสะกดกันก่อนค่ะ ป่าทึบ ปออาปาไม้เอกป่า ทออึบอทึบ ป่าทึบ คึกคัก คออึกอคึก คออะกอคัก คึกคัก สู้ศึก สออูสูไม่โทสู้ สออึกอศึก สู้ศึก เรามาทบทวนสระอือมีตัวสะกดกันบ้างค่ะ ดื่มน้ำ ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม นออำนำไม่โทน้ำ ดื่มน้ำ ตออือนอตื่นไม่เอกตื่น ชอเอาเชาไม่โทเช้า ตื่นเช้า น้ำตื้น นออำนำไม่โทน้ำ ตออือนอตื่นไม่โทตื้น น้ำตื้น เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนอักษรสูงกันค่ะ เด็กๆจำวิธีการจำของอักษรสูงได้ไหมคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เทคนิคการจำนี้นะคะ พยัญชนะต้นคือกลุ่มของอักษรสูงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์สระอึสระอือมีตัวสะกดในกลุ่มอักษรสูงกันค่ะ อักษรสูงนะคะจะผันได้สามเสียงคือเสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโทนะคะ ผออึงอผึง ผึงเอกผึ่ง ผึงโทพึ่ง ผึง ผึ่ง พึ่ง พึ่งค่ะ เด็กๆเจอผึ้งต้องหนีนะคะ เพราะว่าผึ้งเนี่ยมีเหล็กใน ถ้าต่อยมาที่เราเนี่ย เหล็กในมันก็จะทิ่มมาที่เราได้ค่ะ หออึงอหึง หึงเอกหึง หึงโทหึ่ง หึง หึง หึ่ง ผึ้งบินมาหึงหึงค่ะ ขออึนอขืน ขืนเอกขืน ขืนโทขึ้น ขืน ขืน ขึ้น ยืนขึ้นค่ะ ผออือนอผืน ผืนเอกผืน ผืนโทพื้น ผืน ผืน พื้น มีผื่นค่ะ เด็กคนนี้มีผื่นเต็มตัวเลยค่ะ ขออือนอขืน ขืนเอกขืน ขืนโทขึ้น ขืน ขืน ขึ้น ชายคนนี้กำลังขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ฟออือนอฝืน ฝืนเอกฝืน ฝืนโทฟื้น ฝืน ฝืน ฟื้น ฝ่าฝืนค่ะ ชายคนนี้นะคะ ฝ่าฝืนกฎจราจร วิ่งผ่าไฟแดงมาเลยค่ะ ฝึกอ่านบริหารสมอง หัดอ่านให้คล่อง เดี๋ยวเรามาผันเสียงคำที่ผสมสระอึและสระอือมีตัวสะกดที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสูงกันค่ะ อักษรสูงนะคะ ผันได้สามเสียง เสียงจัตวา เสียงเอก และเสียงโท เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ พออึงอผึง ผึงเอกผึ่ง ผึงโทพึ่ง ผึง ผึ่ง พึ่ง หออึงอหึง หึงเอกหึง หึงโทหึ่ง หึง หึ่ง หึ่ง นี่เลยค่ะ ผออึงอผึงไม่เอกผึ่งนะคะ ผึ่งผ้าค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง ตัวพึ่งนั่นเองค่ะ เรามาดูฝั่งสระอือกันบ้างนะคะ ผออือนอผืน ผืนเอกผืน ผืนโทพื้น ผืน ผืน พื้น เด็กๆอ่านค่ะ ขออือนอขืน ขืนเอกขืน ขืนโทคืน ขืน ขืน คืน อย่างภาพนี้นะคะ ผืน พออือนอผืน ภาพนี้ผืนขึ้นค่ะ พออือนอผืนไม่เอกผืน เดี๋ยวเรามาหัดอ่านให้คล่องกันต่อค่ะ น้ำผึ้ง นออำน้ำไม่โทน้ำ ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง น้ำผึ้ง หูผึ่ง หออูหู ผออึงอผึงไม่เอกผึ่ง หูผึ่ง บินหึง บออินอบิน หออึงอหึงไม่เอกหึง บินหึง กระหึ่ม กรออะกระ หออึมอหึมไม่เอกหึม กระหึ่ม ผออือนอผืน สองผืน มีผื่น มออีมี ผออือนอผืนไม่เอกผื่น มีผื่น ขัดขืน ขออะดอขัด ขออือนอขืน ขัดขืน ยืนขึ้น ยออือนอยืน ขออึนอขืนไม่โทขึ้น ยืนขึ้น ฝ่าฝืน ฟออาฝาไม่เอกฝ่า ฟออือนอฝืน ฝ่าฝืน เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ
ชวนกันมาคิดวิเคราะห์ เลือกข้อความให้ตรงกับภาพ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเลือกข้อความให้เหมาะสมกับรูปภาพกันนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ คุณครูมีข้อความให้สองข้อความค่ะ ข้อความแรกคือชาลีมีผื่น ข้อความที่สองก็คืออย่าขัดขืนนะ เด็กๆว่าภาพนี้เราจะเลือกข้อความไหนดีคะ ใช่แล้วค่ะ ชาลีมีผื่นค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะ โจทำหูผึ่ง ยืนขึ้นสิ เด็กๆเลือกข้อความไหนดีคะ อ่า หลายคนอ่านได้และเก่งมากค่ะ ยืนขึ้นสิ เยี่ยมไปเลยค่ะ ภาพนี้กันบ้างค่ะ นี่คือน้ำผึ้ง มีผ้าสองผืน เด็กๆว่าข้อความไหนเหมาะสมกับรูปภาพนี้คะ ใช่แล้วค่ะ มีผ้าสองผืนค่ะ โจทำหูผึ่ง ยืนขึ้นสิ ภาพนี้ เราจะเลือกข้อความไหนดีคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ โจทำหูผึ่งค่ะ อ่า ภาพนี้เหมือนน้ำผึ้งเลยใช่ไหมคะ นี่คือน้ำผึ้ง มีผ้าสองผืน ข้อความไหนดีคะเด็กๆ ง่ายมากเลย ใช่แล้วค่ะ นี่คือน้ำผึ้งค่ะ โอ้ ชายคนนี้กำลังขัดขืนใช่ไหมคะ ชาลีมีผื่น อย่าขัดขืนนะ เด็กๆเลือกข้อความไหนดีคะ ใช่แล้วค่ะ อย่าขัดขืนนะ ขออือนอขืนเลยค่ะ นี่เลย
แล้วค่ะสำหรับสระอึสระอือมีตัวสะกดนะคะ วันนี้เราได้ฝึกผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ กลุ่มของอักษรสูงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เด็กมันฝึกบ่อยๆค่ะ ฝึกอ่าน ฝึกพูด ฝึกเขียน คุณครูเข้าใจค่ะว่าการผันวรรณยุกต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากเรื่องหินมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังไปเรื่อยๆ เราฝึกบ่อยๆเนี่ยยังไงคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆนั้นนะคะ จะซึมซับคำที่เด็กๆนั้นพูดแล้วก็คำที่เด็กๆได้ยินไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยฝึกการฝึกเนี่ยนะคะ มันต้องควบคู่ไปพร้อมกับการฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกฟังฝึกดูฟังพูดอ่านเขียนนะคะ มันต้องไปพร้อมๆกันเด็กๆถึงจะจดจำคำเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่ต้องมาสะกดอีกต่อไปนะคะ เราเห็นคำนี้ปุ๊บเราก็จะอ่านได้ทันทีนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนเลยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ